สวัสดีค่ะ พี่ลิฟจาก Switch of Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2025 นี้คืออะไรนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ general นะคะ ดูดวงส่วนตัวทักได้ทุกช่องทางนะ มาดูกันนะคะ
ชาวราศีกรกฎนะประจำเดือนมิถุนายน
เอาล่ะชาวราศีกรกฎเดือนนี้นะคะ การงานเนี่ยก็มีงานเข้ามาไม่ขาดสายแหละทำงานเยอะทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะในช่วงนี้เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย แล้วก็งานที่ทำอยู่เนี่ยคือมันเป็นงานที่ต้องใช้ตัวเราเท่านั้นน่ะเป็นงานที่ทำคนเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จ งานที่ทำแล้วค่อนข้างงานเยอะนิดนึงเนาะรับผิดชอบสูง แต่เป็นงานที่มั่นคงนะ เรานั่งอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างทำงานที่มั่นคง เพราะฉะนั้นวางแผนการทำงานให้รอบคอบนะคะ หรือคิดจะลงทุนทำอะไรเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงละกันในช่วงนี้นะคะ เพราะการเงินเนี่ยคือมีเงินเข้ามาได้หลายทิศหลายทางแหละ แต่ก่อนจะตกลงหรือทำอะไรต้องคิดนิดนึง เพราะว่าการเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาจะขายฝัน คนที่เข้ามาแล้ว ถ้าเขามาชวนลงทุนอะไรในเดือนนี้อย่าเพิ่งลงทุนเนาะ มีเงินก็คือเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรลงทุนอะไรเยอะในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันจะมีเรื่องความเครียดหรือมีอะไรเข้ามานิดนึงให้เราต้องจัดการเยอะในเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินหมุนเวียนได้ดี แต่อย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเยอะ เพราะว่าเราต้องดูให้แน่ชัดมันมีเกณฑ์ที่เราจะได้ฟังคำจากคนอื่นแล้วเขาอาจจะแบบพูดโอเวอร์น่ะพูดเกินจริงเนาะในทุกๆเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องธุรกิจเรื่องการงานก็เช่นกันหรือเรื่องกิจการใดๆคือถ้ามีคนเข้ามาพูดแล้วแบบเนี่ยพี่ถ้าทำอันนี้มันจะได้อันนั้นอย่างเงี้ยคือให้พิจารณาการกระทำด้วยอย่าฟังแค่คำพูดแล้วก็ เชื่อเลยอะไรแบบนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะยังไม่ได้จ้า แล้วก็คือเดือนเนี้ย เราอาจจะรู้สึกเครียดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอะไรก็เป็นชั้นไปหมดอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเราทำได้นะคะ ความรักนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่มีคู่และมีความสัมพันธ์อยู่แต่ว่า คุยอะไรกันก็ พูดจาให้มันตรงๆก็แล้วกันเนาะเวลาพูดอะไรก็คืออย่าพูดโอเวอร์เกินจริงไปจะทำให้อีกฝ่ายเป็นห่วงหรือเครียดนะคะ ในเรื่องสุขภาพก็คือไม่มีอะไรมากนะคะอาจจะมีปวดบ่าไหล่แล้วก็ปวดหลังบ้างนะคะในช่วงนี้ที่สำคัญเลยนะขอให้ระมัดระวังแล้วกันนะสำหรับเดือนนี้ ใครที่โสดและมีคนเข้ามาก็ให้ดูให้ดีก็แล้วกันว่าเขาแบบ พูดจริงไหมขอให้พิสูจน์ด้วย โอเคแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะชาวราศีกรกฎนะคะสวัสดีค่ะ